วันพุธนะถ้าในสภาวะที่ชีวิตปกติดีอะฉลาด ฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดที่จะเตรียมตัวทำอะไรต่างๆเนี่ย คนวันพุธสามารถที่จะวางแผนลำดับขั้นตอนมีการ พูดจาเจรจามีการคิดการวางแผนอย่างดีนะ คือพูดง่ายๆหัวการค้าดีวาจาเป็นเลิศ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันพุธเนี่ย ตัดสินใจ ฉุกละหุกเนี่ยจะพลาดบ่อย แต่อะไรก็ไม่สำคัญเท่าตอนคนวันพุธนั้นน่ะ ถูกคุณไสยมนต์ดำโดนของดวงตกลมเพลมพัดหรือมีพลังงานที่ไม่ดีเข้ามากับตัวบางทีนะ อาจารย์จะบอกว่าคนวันพุธเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่ ไม่มีความเชื่อเรื่องลี้ลับมากที่สุดเลยนะคนวันพุธเนี่ยถ้าจะนับเป็นสถิตินะ แต่ยังไม่ต้องเชื่ออาจารย์ให้สังเกตดู ตอนที่ความคิดความอ่านเรามันไม่เฉียบขาดเฉียบคมเหมือนเดิม ตอนที่เราไม่สามารถที่จะตั้งสมาธิกับอะไรได้นานๆเท่าเดิมตอนที่ความคิดจิตใจของเรามันรู้สึกไม่พร้อมไม่เต็มร้อยตลอดเวลานั่นแหละคือจังหวะที่พลังงานที่ไม่ดีอยู่ในตัวเราเนี่ย มันซ่อนมันแฝง และมันแสดงอาการอยู่ ไม่ต้องไปสนใจสาเหตุหรอกว่าใครมาทำใส่เราบุญเก่ากรรมเก่าลมเพลมพัดหรือว่าเราไปสถานที่ไหนอันนั้นมันเป็นเหตุแต่ว่าผลคือถ้ามันบังเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งเรา ต้องรู้ว่าจังหวะโอกาสที่อาจารย์จะพูดเนี่ยเป็นจังหวะโอกาสที่ต้องระมัดระวังสองคือ ถอดถอนหรือแก้ซะเราจะไปหาผู้ที่เรารักเคารพให้ช่วยถอดช่วยถอนช่วยแก้นะ หรือเราจะมาหาอาจารย์ให้อาจารย์ถอดถอนให้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะอาจารย์ทำหน้าที่นี้โดยตรงอาจารย์อยู่ตรงนี้เพื่อบอก เพื่อให้เราเตรียมตัวและเพื่อแก้ไขให้พวกเราอยู่แล้ว ทีนี้เตรียมจดนะ จังหวะหรือโอกาสคนวันพุธที่ต้องระมัดระวังนะ ตอนคนวันพุธนะ ตอนคนวันพุธนะ อายุยี่สิบห้าคนอื่นเนี่ยนะ เขาเนี่ย จะเบญจเพส ตอนยี่สิบสี่ครบยี่สิบห้า จริงโดยหลักเบญจเพสคือต้องอายุครบยี่สิบสี่ แล้วพอ ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบสี่ หนึ่งวันยี่สิบสี่ สองวันไปถึงยี่สิบห้าอันนั้นคือ พ้นเคราะห์พ้นเบญจเพสอันนี้เป็นความเชื่อเนาะ แต่ในคนเกิดวันพุธนั้นน่ะ มันจะไปออกอาการดวงตก นะโดนทำของคุณไสยมนต์ดำพลังงานที่ไม่ดีแฝงเข้ามาในร่างกายตอนอายุครบยี่สิบห้าปีให้จำไว้นะยี่สิบห้าคือรอบแรกที่คนวันพุธเนี่ยต้องระมัดระวัง การถูกอะไรที่ไม่ดีไม่งามเข้ามาย้ำอีกทีนึงนะ อะไรที่ไม่ดีงามก็แล้วแต่ เช่นคุณไสยมนต์ดำถูกคนก็ทำแบบตั้งใจ ลมเพลมพัดไปสูด อากาศในตอนที่ คนเขาปล่อยของออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ก็เข้ามาอยู่ดี หรือไปในสถานที่ไปเจอบุคคลหรือสถานที่ที่มีพลังงานไม่ดีติดตัวกลับมาแล้วหมองคล้ำหม่นหมองไปหมดไม่มีเรี่ยวแรงกำลังสมองเหนื่อยล้า ร่างกายอ่อนเพลียแต่นอนไม่หลับ มีความอยากอาหารแต่กินข้าวไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่า ได้รับกลิ่นได้เห็นภาพได้ยินเสียงอะไรที่ ไม่คุ้นเคยไปในทางที่ไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราอายุยี่สิบห้าโดนนะ แจ้งอาจารย์ถอดถอนซะถ้ายี่สิบห้าโดนแล้วมันยังไม่หมด ก็ให้ระมัดระวังว่ามันจะมา กำเริบอีกรอบตอนสามสิบสามระหว่างที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสามเนี่ย ถ้ามีเรี่ยวมีแรง มันสร้างกุศลไว้ ฝึกสมาธิจิต ฟังธรรม นะ เราอ่ะจะตึกระลึกนึกถึงสิ่งที่เราอ่ะสั่งสมมา เพื่อเป็นภูมิต้านทานแต่ถ้าเอาไม่อยู่บอกอาจารย์เพื่อถอดถอนมันออกไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราไปทำมาหากินดีกว่านะ ถ้าพ้นสามสิบสามไปแล้วตอนที่อายุสี่สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบเก้าเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คนวันพุธมีโอกาสที่จะโดนอีกรอบหนึ่ง พยายามระมัดระวังแล้วก็สังเกตตนเองในอายุที่อาจารย์พูดแล้วรอบสุดท้ายอาจารย์คิดว่าตอนที่เราอ่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ดอ่ะเราก็จะพ้นแล้วแต่ไม่ว่าเราจะอายุยี่สิบห้า สามสิบสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบเก้าหรือห้าสิบเจ็ด ถ้ามีอาการที่ถูกคุณไสยมนต์ดำจะมาจากไหนอาจารย์จะไม่ถามเลยนะ อาจารย์จะกันจะแก้ให้พวกเรา เพื่อคนวันพุธจะได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีๆจดเอาไว้นะวันพุธ